สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็บ่ได้ออกไปข้างนอกซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อันที่จริงมื้อนี้ก็เป็นมื้อนัดเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ว่าสิไปกินซื้อลาบซี้นนั่นแหละ จะได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ที่ว่าผิดนัด มื้อนี้ก็ได้ และโทรศัพท์พ่อน้องแฝดก็เอาไปแปลงพี่น้องเนาะ ก็น่าจะเป็นอีกจัก 2 มื้อพี่น้องเนาะ น่าสิได้ออกไปเนาะ เพราะว่าสิได้แจ้งแม่เพิ่นทางคลิปนี้เลย เพราะว่าเพิ่นถ้าเบิ่งอยู่หั้นนะ เรื่องกินลาบซอกลาบซี้นนี่แหละ แม่เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศพี่น้องเนาะ เพราะว่าจุดประสงค์ของเพิ่นก็อยากให้เห็นกินกันหลายๆ คนหั้นละ บรรยากาศซุมแซวม่วนซื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาสองเทื่อแล้วพี่น้องเนาะ ที่ว่าจุดประสงค์อยากให้กินลาบซี้นนี่ก็ได้เนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็มาเคลียร์ข้าวให้มันแล้วก่อนพี่น้องเนาะ ในตูบนี่แหละ เพราะว่ารถปั่นเพิ่นมาปั่นให้หั้นนะ ถ้าเฮาสิปะไปบัดบ่มีผู้เฮ็ดทางนี้บัดแฮ่งสิยากพี่น้อง ย้านฟ้าฝนอีหยังแน่ เพราะว่าเฮาก็บ่มีคนนอนไฮ่นอนนาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อน้องแฝดก็นอนอยู่บ้าน เมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำแล้ว ข้าวเหลืองเฟืองแล้ว เฮาค่อยไปทางใดก็สะดวกสบายพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC และผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่ผิดนัดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บข้าวปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย จั่งใดพ่อน้องแฝดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอ้ย กะยังบ่ทันได้ออกข้างนอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกประมาณ 2 มื้อ มื้ออื่นนี่คิดว่าสิได้แก่ข้าวอีกเมิดมื้อเนาะพี่น้องเอ้ย ขนข้าวนี่เมือขึ้นเล้าขึ้นแค เมืออยู่เฮือนอยู่ซานนั่นแหละพี่น้องเนาะ สอนคอนอีหยังเรียบร้อยแล้วก็จั่งจบปีนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอนนางข้าวเจ้าเท้าข้าวเหนียวเมือเฮือนเมือซานแล้วก็จั่งว่านี่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมื้อนี้ออกมาไฮ่มานาอาจสิยังบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าคลิปนี้แจ้ง FC และผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนัดหมายกะบ่ได้ออกไปหั้นนะ ก็ได้บอกทีมงานอยู่ว่าออกมาปั่นข้าวคาเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงหน้าเวียกพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึง มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศตอนกำลังปั่นข้าวปั่นน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> นี่แหละลูกชายก็ได้ บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ เพิ่นก็เอามานำพี่น้องเนาะ ปั่นข้าวปั่นน้ำ สอบบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย แถวละจักแถวเด้นี่ สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปดสอบเนาะ แถวละแปด พี่น้องเอ้ย นี่ละ โอ้ ทางแม่น้องแฝดเพิ่นกะ อันนี้นี่เขาปลูกนะพี่น้อง เลือกแนวเขาปลูกไว้ สองคนก็จนได้แก่มา
มันถืกฝนนำเด้ เอาไว้เฮ็ดแนวเขาปลูกปีหน้านี่พี่น้องเอ้ย
งาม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 
เอาไว้ให้เขาเจ้าเด้ เขาเจ้าสั่ง เพิ่นอยากได้นำ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
งามอยู่บ่
แม่น งามอยู่ นี่ล่ะ คิดว่าเพื่อค่ำนี่อาจสิแล้วบ่ หรือว่าจะได้เด้งมืออยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจะให้แล้วหั่นล่ะ เพื่อค่ำว่าซั่น
บ่แล้วก็ยังได้หนึ่ง อากาศเพิ่นบ่แล้ว เพิ่นสิให้มันแล้วเลย
แม่น กะมันกระเทินเพิ่นก็สิเร่งมือเฮ็ดแล้วหั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้องแฝดไปเก็บข้าวก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บเกี่ยว เก็บ คือก็ว่าสิเอาห้าสอบแนวพันธุ์พี่น้องเนาะ อันนี้ไว้ให้เขาเจ้าได้ เขาเจ้าสั่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แนวพันธุ์ข้าว ข้าวโครงการบ่ ข้าวเฮาซื้อเอานี่แหละ ในตลาด เห็นมันงาม เขาเจ้าเห็นมันงามแหละ อยากได้แนว
เปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นำกองข้าวกองน้ำคือเก่าเนาะ นี่สิเป็นกองที่สองเด้อจ้ะ กองที่หนึ่งจบไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่ 70 สอบเนาะ ข้าวปั้น สอบก็มีแต่กระสอบกากระต่ายได้นี่ บ่ได้แม่นสอบน้อยๆ จักดิ โอ้ ทางพ่อแฝดเพิ่นก็ขึ้นเทิงพุ้น สิว่าเทิงหลังคาก็แม่นเทิงกองข้าว ป้า ควันกุ้มๆ จักแต่เฮิงบ่ได้ ไปนะ ว้า ผู้เดียวกิโลนี่ ຍໍຜູ້ດຽວເລີຍຊິດອກ ສອບບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜຍໍໄດ້ກໍຍໍເອົາເພິ່ນວ່າ ຍໍໄດ້ຫຼາຍກໍໄດ້ຫຼາຍ. ນີ້ທາງລູກຊາຍເພິ່ນກໍຫຍອກກັນຢູ່ ໄປຍັງຫຍອກກັນຢູ່ບ່ອນໃໝ່ ໄປລູກໄປ ແມ່ຊິປູແພຕັງໃຫ້ໄດ້ ມາພີ້ ມາ ມາໄວ ມາໄວ ມາໄວ. ຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກອງເຂົ້າ ມາລຸ້ນນຳກັນວ່ານາແມ່ນ້ອງແຝດຊິໄດ້ຊ່ຳໃດປີນີ້ຫັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ ນີ້ທາງໃນມັນກໍກອງເຂົ້າ ມີແຕ່ກອງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດທີ່ເຮົາເອົາມາປັ່ນກໍຄືລົດຟອດເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້. ຄ່ອຍເຮັດກັນເດີ ຄ່ອຍເຮັດກັນເດີ. ເຮົາຊິປັ່ນລວມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸ້ນຫາມໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງກະສອບແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູງກະສູງນີ້ ລຸ້ນກາກະຕ່າຍໜຶ່ງເພິ່ນເອົາມາປີນີ້ກະເນາະ. ລາກໄປລຸ້ນນີ້ເນາະ. ຍັງນັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງຈຸຂ້າງຖຽງຢູ່ເນາະ ຍັງຈຸຂ້າງຕູບຢູ່ພຸ້ນແນ່ ຍັງບໍ່ເຄິ່ງເລີຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ຫາກໍໄດ້ 20 ຫາກໍໄດ້ 26 ສອບ. ມາຝັ່ງນີ້ຊິຄືແນ່. <laughs> ເລັ່ງມື ເລັ່ງມື ສາວຫຼວງ. ຄວັນ ຄວັນ ຄວັນ. ຊິຄ່ຳແລ້ວຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງຢູ່ນຳໜ້າວຽກໜ້າງານຄືເກົ່າ. ປ້າ ສອງຄົນລາກໄປ ສອບກາກະຕ່າຍ. ເປັນອະໄລ ເປັນອະໄລ ໜັກບໍ່?
ໜັກ.
ພຽງແອວ ສອບກາກະຕ່າຍ. ເພິ່ນ ຄືພໍ່ເຖົ້າວ່າ ໃຜຢາກໄດ້ແບກເອົາ ເຈົ້າຊິແບກໄດ້ຈັກສອບ?
ບໍ່ແບກຂ້ອຍ.
ບໍ່ແບກ.
ບໍ່ໄດ້ ແບກບໍ່ໄດ້.
ວ້າ ຈັກ 10 ສອບກໍບໍ່ໄດ້ຂ້ອຍແທ້.
ສອງຄົນກໍຍໍບໍ່ຂຶ້ນ.
ພໍ່ແພດຍອມ ເພິ່ນວ່າແບກບໍ່ໄດ້ ຄັນພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນເອົາໃຫ້ກະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ໃກ້ເລີຍເນາະ ໃກ້ຊິເບິດຕູບແລ້ວ. ຖ້າມາລຸ້ນນຳກັນວ່າມັນຊິໄດ້ຈັກກະສອບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄຫວ ເມື່ອຍເນາະ ເກັບກະ.
ຍັງບໍ່ຮອດ 50 ຊ້ຳ.
ຍັງບໍ່ຮອດຊ້ຳ ວ່າດອກ.
ແຖວລະ 10 ນີ້ຍັງບໍ່ຮອດແຖວລະ 10 ຊ້ຳ ແຖວແປດເກົ້າ.
ຮອດບໍ່ 70-80 ຊະນີ້ ຊິຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ຫັ້ນກະ. ວ້າວ ໂອ້ ໄງກອງຂີ້ໂພດມັນກັບກອງຂີ້ເຟືອງກັບຜູ້ ຂອງບໍ່ເຂົ້າໃນຜູ້ ມັນຈັ່ງອັນ ຈັກໜ້ອຍມັນຫອມໄດ໋ ມັນຫອມໄດ໋ ໄປຍາກໄດ໋ ທ່ຽວຍາກໄດ໋.
10 ເດ້.
เมื่อยแอ้แด้แຕ່ລະຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอเคพี่น้องเนาะ <sighs> ยังบ่ฮอดอัน 100 ซ้ำ ประมาณ 60 พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นพัน
ประมาณ 60 โอ้ ทางนั้นก็ได้ ขึ้นไปหาขี้เฟืองพี่น้องเนาะ มันง่าไม้ ยังกะว่าค่ำนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ นี่แหละ เพราะว่ามันยังกะเทิน เพิ่นกะสิเร่งมือ เอ้า พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบไปก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า หลายนาทีพอสมควรเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ